คลิปนี้นะครับเราจะมาลองใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อสร้างเป็นแบบทดสอบนะครับว่ามันจะมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ เครื่องมือแรกที่อยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่าหลายตัวเลือกนะครับ สาเหตุที่ใช้เครื่องมือนี้ก่อนก็เพราะว่ามันเป็นค่า default ของ Google Form นะครับที่เลือกให้เรานะครับ มันมีอะไรบ้างครับก็คือหนึ่งนะครับตรงนี้ครับช่องข้อคำถามนะครับ เราสามารถที่จะใส่โจทย์ลงไปได้เลยนะครับ เช่น ง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อมาครับใส่ข้อคำตอบครับ นะครับ enter นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะลบได้ครับ ถ้าเราไม่พอใจนะครับ ลบตรงนี้นะครับ ตั้งใส่โจทย์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มอื่นๆได้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำตอบอื่นนะครับโอเคนะฮะไม่ยากตรงนี้ ต่อมานะครับจะมีเฉลยคำตอบตรงนี้ ถ้าท่านไม่ไปตั้งค่าในเบื้องต้นก่อนนะครับ จะไม่มีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ต้องกลับไปตั้งค่าให้เป็นแบบทดสอบก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเฉลยนะครับ มันก็จะถามว่า เราจะให้กี่คะแนนนะครับ สมมติว่าผมให้หนึ่งคะแนนนะครับ ข้อนี้นะครับ ให้กี่คะแนนก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ท่านนะ คำตอบคือสองอ่านี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เพิ่มความคิดเห็นสำหรับคำตอบหมายความว่า ถ้าตอบไม่ถูกต้อง ท่านจะใส่อะไรนะครับ เช่น ข้อ ต่อไป พยายาม ใหม่ นะครับนะครับ หมายความว่าถ้าตอบผิดนะครับ จะมีข้อความนี้ขึ้นมา ต่อไปครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็เสริมแรงเด็กครับ อะไรประมาณนี้นะครับ บันทึก เพราะนั้นข้อนี้ก็คือถ้าตอบผิดนะครับ จะไปที่ตรงนี้ ถ้าตอบถูกจะมาตรงนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการแก้ไขก็กดเครื่องหมายดินสอนะครับ ถ้าไม่เอาก็กดถังขยะนะครับ โอเคนะครับ หน้าตรงนี้เฉลยนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้นะครับคือการทำสำเนาหมายความว่าเราต้องการข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดสำเนานะครับ เราจะได้ข้อที่ซ้ำกันมาอีกหนึ่งข้อนะครับ ตรงนี้คือถังขยะนะครับนี่นะครับ ลบทิ้งไปนะครับ คำว่าจำเป็นหมายความว่าถ้าท่านเปิดโหมดนี้นะครับ แปลว่าข้อสอบข้อนี้เด็กจะต้องทำครับ ถ้าไม่ทำจะไม่สามารถส่งข้อสอบได้นะครับ ถ้าเป็นแบบทดสอบแนะนำให้เปิดครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ เป็นคำอธิบายนะครับ อันแรกนี่คือคำอธิบายหมายความว่าตรงนี้นะครับ เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมว่าต้องการให้เด็กทำอะไรเกี่ยวกับข้อนี้นะครับ ต่อมาครับ ไปยังส่วนที่ระบุคำตอบหมายความว่าถ้าเด็กตอบถูกแล้วให้ไปไหน เช่นให้ไปอ่านเพิ่มเติมไปศึกษาเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เอาก็เอาออกก่อนนะครับ ต่อมาครับสลับลำดับของตัวเลือกนะครับ หมายความว่า ทุกครั้งที่เปิดนะครับ ตรงนี้มันจะสลับนะครับ นี่ครับ มันจะสลับคำตอบไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อคำถามนะครับ ทีนี้ทริคพิเศษเพิ่มเติมครับ มันสามารถที่จะใส่รูปภาพได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ โจทย์ต้องการใส่รูปภาพนะครับ ท่านก็คลิกที่เครื่องหมายนี้นะครับ รูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับท่านสามารถที่จะอัปโหลดก็ได้ เปิดกล้องก็ได้นะครับ หรือใช้ ยู อาร์ แอล จากเว็บไซต์ภายนอกก็ได้ ใช้ Photo ที่อยู่ใน Google Photo ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Google ที่อยู่ใน Drive นะครับ หรือจะค้นหารูปของเรานะครับ ที่อยู่ใน Drive ต่างๆนะครับ ตัวอย่างนี้ผมอาจจะเอาใช้ใน Photo นี้แล้วกันนะครับ ที่มีอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเคนะครับ โจทย์ก็จะทำการโหลดภาพขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะกดจุดๆตรงนี้นะครับ ย่อมันลงนะครับ มันก็จะเล็กลงนะครับ ใช้ในกรณีที่โจทย์ที่เป็นประเภทคณิตศาสตร์ สูตรคณิตศาสตร์อะไรประมาณนี้ครับ ที่ไม่สามารถใส่ใน Google Form ได้นะครับ ท่านก็ไปพิมพ์ใน Word ให้เรียบร้อย แล้วก็แคปหน้าจอเอามาใส่ไว้ใน Google Form แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เอาตัวอย่างนี้อาจจะเป็นเรียกจากในเครื่องก็แล้วกันนะครับ เอาสักหนึ่งอันนะครับ สมมติเอารูปนี้นะครับ สมมติ อันนี้เป็นตัวอย่างของการอัปโหลดจากเครื่องเข้ามานะครับ อ่า นี่นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ ข้อสองนี้นะครับ อาจจะเป็นเพิ่มรูปจาก ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือหมายความว่าเราไปค้นหารูปภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็คัดลอก image address นะครับ แล้วเราก็เอามาวางนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ เสร็จครับหนึ่งข้อนะครับ ถ้าท่านต้องการจะเป็นข้อที่สองนะครับ ท่านก็สามารถที่จะกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ เพิ่มคำถามนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็เอาเท่านี้นะครับ ให้ท่านลองเพิ่มแบบทดสอบสักห้าข้อนะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ